เฮ้ยแนนจบแล้วเธอจะเรียนอะไรต่อเหรอ
เราอะอยากเรียนการแสดง เราฝันไว้ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์
เป็นตัวประกอบให้กับเธอมึง เออช่างเหอะวันนี้ไปที่ไหนกันดีวะ
เฮ้ยวันๆน่ะทำตัวให้มีสาระบ้างดิอย่ามัวแต่เอาคิดเรื่องเที่ยว เออว่าแต่พวกเราวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันดีอะ เออนี่งั้นรีบไปกันเถอะ
โอเคปะ
โอเค อ่ะเข้ามาถึงตรงนี้พอ
เออโอเคว่ะ
โอ้ย งั้นเดี๋ยวนับ3 2 1แล้วนะ
3 2 1
ในเวลาที่มองตากัน รู้ไหมว่าฉันก็ชอบใจแต่ขอเธออย่านานได้ไหม ก็ทำอะไร ไม่ถูก ในบางทีที่กุมมือกัน เหงื่อมันก็ไหลไม่ยอมหยุด หลายอย่างอาจดูพิรุธจนเธอต้องเอ่ยถามกัน ไม่ใช่ไม่รักนะเธอที่อายเมื่อควงแขนกัน แต่ใจฉัน
Action.
พ่อครับ
พ่อน่ะอยากให้ลูกเรียนธุรกิจ นะ
พ่อยังไงผมก็ไม่เรียนธุรกิจเด็ดขาด
Action
ลูกเข้าใจพ่อบ้างสิ พ่อน่ะอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีนะ
ทำไมพ่อไม่เข้าใจผมเลยอะ
Action
พ่อน่ะไม่อยากให้ลูกเรียนการแสดง เพราะมันไม่มีอนาคต
พ่อยังไงผมก็ไม่เรียนธุรกิจเด็ดขาด เอ็มอยู่บ้านไหม
ไม่อยู่
เอ็มอยู่บ้านไหม
อ้าวเธอถามทำไมวะ เออแล้วมึงอยู่ไหนอะ
เอ็มอยู่บ้านไหม
เออ งั้นเข้ามาก่อนดิ แล้วเขาว่าไง Action
ผมหนีออกจากบ้าน มา
อ้าว แล้วหนีออกมาทำไมอะ
กูไม่รู้จะอธิบายยังไง
แล้วเขาว่าไง Action
พ่ออยากให้กูเรียนธุรกิจ
แล้วค่อยๆพูดกับพ่อเธอยังอ่ะ
กูไม่รู้จะอธิบายยังไง
ครับ
แล้วมึงรู้ดีเหรอ
แล้วเขาว่าไง กัน
งั้นไปกัน
ถามแล้วถามแล้ว เออ งั้นเดี๋ยวกูเข้าไปอธิบายให้พ่อมึงฟังแล้วกัน
พ่อน่ะเข้าใจลูกแล้วนะ ถ้าลูกอยากเรียนอะไรอ่ะ ลูกก็เรียนเถอะ
หลาหนูไม่เลอะ
ในเวลาที่มองตากัน รู้ไหมว่า ฉันก็ชอบใจแต่ขอเธออย่านานได้ไหมก็ทำอะไรไม่ถูก ในบางทีที่กุมมือกัน เหงื่อมันก็ไหลไม่ยอมหยุดหลายอย่างอาจดูพิรุธจนเธอต้องเอ่ยถามกัน ไม่ใช่ไม่รักนะเธอที่อายเมื่อควงแขนกัน แต่ใจฉันมันต้านทานไม่ไหว อย่าแปลกใจที่ยังเขินทุกครั้งที่เดินด้วยกัน ก็หัวใจยังไหวหวั่น ทั้งที่คบมานานแต่กับฉันก็เหมือนวันแรกเจอไม่ผิดหรอกที่ยังเขินเพราะมันแสดงออกว่าฉันรักเธอ อันดับหนึ่งในหัวใจ ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้นเลย ไม่ใช่ไม่รักนะเธอที่อายเมื่อควงแขนกัน แต่ใจฉันมันต้านทานไม่ไหว อย่าแปลกใจที่ยังเขินทุกครั้งที่เดินด้วยกัน ก็หัวใจยังไหวหวั่น ทั้งที่คบมานานแต่กับฉันก็เหมือนวันแรกเจอไม่ผิดหรอกที่ยังเขินเพราะมันแสดงออกว่าฉันรักเธอ อันดับหนึ่งในหัวใจ ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้นเลย ก็หัวใจยังไหวหวั่น ทั้งที่คบมานานแต่กับฉันก็เหมือนวันแรกเจอ ไม่ผิดหรอกที่ยังเขินเพราะมันแสดงออกว่าฉันรักเธอ อันดับหนึ่งในหัวใจ ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้นเลย